เรียนคณะกรรมการการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตและเศรษฐกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณ ปีพศ 2565 ถึง พศ 2568 ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรแดนวิชัยสายรักษา อาจารย์วารีรัตน์สังวงศ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โปรเจกต์ BIZ 2565 แพลตฟอร์ม แผนพัฒนาชุมชนด้านวทน และโมเดลธุรกิจ ห่วงโซ่คุณค่า NE03 การพัฒนาสมุนไพรด้วยวทน ขอนำเสนอหมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ กลุ่มรักสุขภาพ บ้านหนองผือตำบลโคกคอนอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ได้จัดทำแผนวิทยาศาสตร์ไว้ดังนี้ หมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ การส่งเสริมความรู้สู่ชุมชน 1. การบริหารจัดการกลุ่ม และการแปรรูปและการตลาด 2. วิธีการปลูกและการขยายพื้นที่ปลูกสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ 3. การแปรรูปสมุนไพรให้ได้มาตรฐานอย.หรือ GMP 4. การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของชุมชนและของผลิตภัณฑ์ จากนั้นการนำความรู้สู่การปฏิบัติไปสู่การจัดตั้งกลุ่มรักสุขภาพ และนำไปสู่การแปรรูปและขยายตลาด การขยายตลาดหนึ่งก็คือการจัดการอนุรักษ์ป่าและการแปรรูปและขยายตลาด 1. เกิดการอนุรักษ์ป่าและสมุนไพรกำลังเสือโคร่ง 2. ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกำลังเสือโคร่งตามมาตรฐานอย.และ GMP 3. การบริหารกลุ่มอย่างมีความสุขและเป็นรูปธรรม 5. ขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ การจัดทำแผนวิทยาศาสตร์สู่ชุมชนหมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพได้ดำเนินการจัดทำแผนไว้โดยละเอียด แผนธุรกิจหมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ ความสำเร็จได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์และก็การแปรรูป เพิ่มรายได้ทำให้เกิดสุขภาพดีมีความสุข ภายใน 3 ปี จะต้องได้มาตรฐานออร์แกนิก และก็มาตรฐานอื่นๆ ผลิตภัณฑ์แปรรูป 3 ชนิด สร้างรายได้จากการขายสมุนไพรสด 50,000 บาทต่อเดือน ต้นกล้า 25,000 บาท สมุนไพรสดแล้วก็ปรุงแต่ง 10,000 บาทต่อเดือน แปรรูป 2,000 แปรรูป 25,000 บาทต่อเดือน แผนธุรกิจด้านเทคโนโลยีที่จะถ่ายทอดสู่หมู่บ้านในด้านการผลิตและการแปรรูปสมุนไพรทั้งการกำหนดยุทธศาสตร์การตลาด เช่น เทคโนโลยีการผลิต การเพิ่มมูลค่าของผลผลิต กลยุทธ์ทางการตลาด QR AR Close สภาพปัญหาสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเดิมยังไม่มีการปลูก แต่หมู่บ้านหนองผือได้รับการพัฒนาจากท่านพระครูเกษมโชติรสได้นำสมุนไพรมาขยายพันธุ์ แล้วก็ปัจจุบันมีสมุนไพรจำนวนมาก มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อยอดให้มีคุณค่ามากที่สุด ปัญหาข้อที่ 2 ต้องการขยายพันธุ์และแปรรูปเพิ่มมูลค่า และขอรับรองมาตรฐานอย.ของผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและรายได้ และเสริมกลยุทธ์ทางการตลาด และอันสุดท้าย ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกำลังเสือโคร่งจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานที่เป็นสากลตั้งแต่แปลงปลูกจนถึงโรงงานแปรรูปและผลิตภัณฑ์ ขบวนการขับเคลื่อนในปี 2565 ถึงปี 2568 1. ต้นน้ำ 1.1 อนุรักษ์และฟื้นฟูป่าธรรมชาติ มีผู้เข้าร่วมโครงการ 50 ราย 1.2 ขยายพันธุ์สมุนไพรชนิดอื่นไม่น้อยกว่า 5 ชนิด 1.3 หาแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพหลายรูปแบบ 2. กลางน้ำ 2.1 การปลูกสมุนไพรในแปลงจำนวนไม่น้อยกว่า 20 ราย และมีความคลาดเคลื่อนบวกลบ 5 ราย 2.2 สถานที่ผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ต้องเกิดขึ้น ให้ได้รับการขอรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์แปรรูป อย. จากสมุนไพรกำลังเสือโคร่งไม่น้อยกว่า 3 รูปแบบ 2.3 การกำหนดยุทธศาสตร์ทางการตลาดของกลุ่ม โดยเน้นการขยายตลาด และวิธีการทางการตลาดในหลายรูปแบบ 3.1 ทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้วิถีชุมชนและขบวนการเกิดขึ้นในชุมชน 3.2 แหล่งเรียนรู้ได้ขอรับรองมาตรฐาน เช่น แปลงปลูก Organic Thailand PGS และมาตรฐานอื่นๆ 3.3 ดำเนินการกิจกรรมเพื่อสังคมในชุมชนนะครับ อินโฟกราฟิก หมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ 1. การเสริมสร้างความรู้สู่ชุมชน 2. การนำความรู้สู่การปฏิบัติ 3. ดำเนินการจัดทำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนกลุ่มรักสุขภาพ โดยการรวบรวมสมาชิกแล้วก็จัดตั้งกลุ่มขึ้นมา การแปรรูป การได้รับรองมาตรฐานและการตลาด และการขอรับรองมาตรฐานต่างๆ ให้เกิดขึ้น แผนวิทยาศาสตร์ชุมชนและแผนธุรกิจชุมชน หมู่บ้านสมุนไพรกำลังเสือโคร่งเพื่อสุขภาพ ขอเสนอแผนวิทยาศาสตร์ชุมชนดังที่เห็นนี้ และก็จะดำเนินการตามแผนเพื่อให้เกิดผลสำเร็จ